เกจิดังกับผมนิชาส่งสิรินะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดสุทธาวาสวิปัสสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้รับความเมตตาจากนะครูสมจิตนะเทียนจันทร์นะครับพ่อครูเท่าสุพรรณนะท่านเป็นฆราวาสในสายของหลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับ อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่มีลูกศิษย์ลูกหาเลื่อมใสศรัทธากันเยอะนะเรามานะสัมภาษณ์พูดคุยนะแล้วก็ขอรายละเอียดในเรื่องของหลวงพ่อกวยชุตินทโรเพราะว่าในยุคสมัยของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะผมเองก็ไม่ได้สัมผัสบารมีของท่านนะครับนะก็ได้ รับคำบอกเล่าเท่านั้นนะแต่ครั้งนี้เราจะได้รับคำบอกเล่าจากคนใกล้ชิดของหลวงพ่อกวยนะมาพูดให้ฟังนะครับนะ สวัสดีฮะนะ
ครับ
พ่อครูเท่าสุพรรณนะครับนะ พ่อครูสมจิตนะเทียนจันทร์นะครับนะ นะฮะเดี๋ยวไปคุยกับพ่อครูสมจิตนะครับ นะนี่ฮะนะพ่อครูสมจิตนะครับ นะ ครับนะ นะพ่อครูปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
70ครับ70
70นะไม่ได้เปิดนะฮะ ไม่เบา นะขอไม่หน่อยนะ ไม่เปิด เปิดแล้วเหรอจะไม่เสียง นะฮะ โอเคนะอายุ70แล้วนะครับ นะ
70เป็นศิษย์คนเล็กสุด เป็นศิษย์ท้ายๆสุด แต่เดิมก็ปู่ผมเป็นศิษย์รุ่นแรกแล้วก็
อ๋อปู่เป็นศิษย์รุ่นแรก
พ่อเป็นศิษย์รุ่นที่สอง
โอ้ฮะ
ผมก็เป็นศิษย์บ๊วยสุดแล้ว
ศิษย์บริสุทธิ์
ท่านเดิมท่านเป็นอาจารย์ศักดิ์มาก่อนท่านศักดิ์ให้กับลูกศิษย์ 84,000 คน
อืม
แล้วก็จดชื่อ จดที่อยู่ไว้แล้วก็สักอะไร
โอ้
ปรากฏว่าผมเป็นคนที่ หลัง 84,000 ท่านไม่ได้จดชื่อไม่ได้อะไร
โอ้ 84,000 คนเลยเหรอฮะที่สักโอ้โห
แต่ว่า ครับสมัยนั้นท่านสักมันสมัยสงคราม
อ่าฮะ
โลกครั้งที่สอง
อ่าฮะ
84 ก่อนหน้านั้นท่านก็สักไว้แล้วอันนี้ยุคสมัยสงครามนี่มันมีพวกเสือปล้น
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็ คนก็มากันมาจากไหนซึ่งสมัยนั้นนิตยสารหรือสื่อไม่มี
อืม
นะไม่มีแต่ว่า ลูกศิษย์ก็รู้ก็ได้ยังไงเดินทางกันมารถก็มีเข้าวัดแค่ วันละเที่ยวแล้วก็ออกก็เที่ยวคันเดียวกันนั้น
ครับ ครับ
ออกแล้วก็เข้าคันเดียว
โอ
แต่คนก็มากันทุกเสาร์อาทิตย์สักกันทั้งกลางวันกลางคืน
้ อืม
บางทีกำลังสักอยู่ก็ คนก็มา4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็มาแต่บางทีก็พวกขี้เหล้าพวกนักเลงอะไรก็
อ๋อฮะ อืม
บางคนก็ยัง ไม่ค่อยเชื่อท่านเพราะอายุท่านยังน้อย30-40
อือฮึ
ปี
อ๋อฮะ
แล้วก็บางทีก็ เดินผ่านวัดก็ ร้องแหกปากร้องเป๊ะเป๊ะ ท่านกำลังสักๆอยู่
อ่าฮะ
แล้วก็ถือไม้ตะพดไปนะแล้วเดียวไปซัดไอ้นั่นนะ
อืม
ตุบตุบแล้วก็ไอ้นั่นก็ร้องไปแล้วก็ไปหายไป
อ๋อ
ท่านเป็นมีนิสัยแบบ นักเลง
อ๋อ
ไม่เกรงกลัวใคร
ฮะ
แล้วก็ไม่ขึ้น กับใครเกี่ยวกับ สตุ้งสตังนี่ท่านก็ไม่ได้สนใจ
อ่าฮะ
พอไม่สนใจท่านก็เลยไม่แคร์ลูกศิษย์
อ๋อ
ไม่ว่าลูกศิษย์จะเป็นนายอำเภอเป็นนายพันเป็นอะไรท่านไม่สนใจ
อ่าฮะ
ท่านจะมองดูลูกศิษย์เสมอภาคกัน
อ๋อไม่เลือกชนชั้นวรรณะ
ไม่เลือกชนชั้นวรรณะแล้วก็ เพราะว่าไม่เลือกก็ไม่เชิง
ฮะตอนนั้นท่านสักเป็นอะไรอะฮะมีรูป ที่ท่านสักให้ไหมว่าสักเป็นเสือสักเป็นอักขระยันต์ส่วนใหญ่สักเป็นอะไรฮะ
หนุมานก่อน
อ๋อหนุมานเนาะ
หนุมานก่อนสักสีข้าง
อ่ะ อ่าสีข้าง
สีข้างนี่ก็ ไว้เวลาคับขันก็จะได้ตบ
โอ้
หนุมานมือนี้มันถนัด
อ่าฮะ
ก็ตบออกแล้วก็หนุมานท่านก็มีตัว
อ๋อ
เวลาจะกินเหล้าต้องเอาเหล้าเทใส่มือแล้วก็ไปให้มันกินก่อน
ให้มันกินก่อน
ให้มันใครเขากินก่อน
อ๋อกี่ตัวฮะ
หนุมานตัวเดียว
หนุมานเนี่ย ตัวเดียว
แล้วก็ มาสักองค์พระใครจะสักองค์พระก็สักแต่ท่านก็ไม่บอกว่าอย่างไหนมันอยู่ปืนอย่างไหน
อ๋อ อ๋อฮะ
มันยิงออกแต่ไม่เข้า ท่านก็ไม่พูดไม่แล้วแต่บุญ
อ๋อ อ๋อ
จริงๆแล้วสักยันสักองค์พระจะยิงไม่ออก
ยิงไม่ออก
ซึ่งปรากฏว่าไม่ปรากฏว่ามีพระเกจิอาจารย์รูปใดที่ลูกศิษย์สักแล้วยิงไม่ออก
อืม
เพราะอานุภาพยิงไม่ออกนี่มันอยู่กับคนมันเป็นไปได้ยากของคนมันนอนกับลูกกับเมียอะไรเงี้ยมันไปที่ต่ำมันไป
อ๋อ อ่าฮะฮะ
คาถาท่านจะรวมไว้หมด
อ๋อ
จะไปนอนกับลูกกับเมียก็ไปอาบน้ำแล้วก็ทำน้ำมนต์
ท่านมีข้อห้ามอะไรอยู่ไหมฮะคนสัก
มีบ้าง
ห้ามอะไรบ้างฮะ
อย่างเช่น ไม้ค้ำกล้วยอย่าให้รอดอะไรเงี้ยบางคนก็ฟักแฟงอะไรเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ
ก็
อ๋อ
ทำนองนั้นนะครับมีบ้างแต่ว่าปกติมันคือก็ไม่ต้องไม่ให้ผิดลูกผิดเมียเขา
อ๋อไอ้นี่สำคัญนะฮะ
ครับแล้วก็ ธรรมดามันเป็นนิสัยนะ
ครับ
มันก็เรื่องปกติมันก็อันไหนเลวมันก็ไม่ควรทำนะ
ครับ นะฮะอืม
ท่านสักตอนนั้นสักสมัยสงครามมาสักกันมาก
ครับ อ่าฮะ
อันนี้เป็นหนุมานยกพล
หนุมานยกพล
ยกพล
อ่าฮะ
อันนี้ตัวครูแรงมากขนาดว่าท่านเขียนว่าอย่าเล่นครูแรง
อ่าฮะ
ถ้าทำไม่ดีจะเสียจิตเสียจิตแล้วก็รักษาไม่ได้
เสียจิต
เสียจิตก็คือบ้า
บ้า
รักษาไม่ได้รักษาไม่ได้
รักษาไม่ได้ อืม
คือหลวงพ่อนี่จะตัว เกี่ยวกับคาถาก็ดียันก็ดีมันดูเหมือนว่า มันก็ไม่ค่อยมีอะไร
อ่าฮะ
ดูมองดูผิวเผินนะแต่
ครับ
ในตัวยันและตัวคาถาของท่านเนี่ยขลังมาก
อืม อ่าฮะ
ถ้านึกจะนับถือก็นับนึกจะไม่นับถือก็ไม่นับอะไรแบบนี้เดี๋ยว ก็บาป
อ๋อฮะ
ไปบางทีบอกว่าอันนี้มันข้าวครูนะอย่าไปเอาอะไรเขามันแรงเกินครูไปเนี่ย
ครับ ครับ
ไป เอาสัก 4,000 5,000 3,000 อะไรเนี่ย
ครับ
หรือว่าไปอวดอุตริทำให้เขาดีกันเลิกกันแล้วก็ไปเรียกตังค์เนี่ยเดี๋ยวก็บาป
อืม
บาปกันเสียอยู่แน่
ครับ
คนที่เรียนวิชาของหลวงพ่อเนี่ยโดยมากถ้าเป็นพระดี
อืม
ถ้าเป็นโยมก็แค่พอกินพอใช้ก็ค่อนข้างขัดสนบางทีก็ขาดทุน
อ๋อ อ๋อ
ที่มันมาแล้วมันก็โน่นนี่ไปมันขาดทุนแต่ถ้าเป็นพระดีเพราะว่า
อืม
พอเขาไปโดนแล้วไม่เป็นอะไรเดี๋ยวก็จะมาทำบุญกับท่าน
อ๋อ
ทำบุญคล้ายๆบุญคุณมันใช้หนี้กันไปหมด
อืม
นะ
อืมสม
เล่มนี้มันเป็นเล่มเกี่ยวกับคาถาและยันเล่มที่3อันนี้รวมไว้ให้
อ่าฮะ อ๋อ
ผมรวมไว้ให้ทำไว้คาถานี่ทำไว้3เล่ม
อันนี้พ่อครูทำไว้เองเลย
ครับเป็นรวมเป็นลายมือท่านเลย
อ่าฮะ เป็นลายมือของหลวงพ่อกวย
เป็นลายมือ ครับลายมือของท่านเลยซึ่งของหลวงพ่อองค์อื่นนี่จะเอาลายมือสัก
อ๋อ
4-5 บรรทัดนี่แทบจะไม่เจอเลย
ไม่เจอเลย
แต่ของหลวงพ่อนี่สามารถผมรวมไว้ให้สามเล่ม สามเล่มใหญ่ๆ
อ๋อเป็นหนังสือที่ทำเองเลยใช่ไหมฮะ
เป็นตำราที่ผมได้ถ่ายทอดมาจากท่าน
อ๋อ
แล้วก็บางทีก็ไปขอเรียนบางทีก็ จิกเอาไว้มั่ง
อ๋อ
อะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็เอามารวมๆไว้แล้วก็พอ คนอื่นมันจะได้ไป
เอาไม่ตัวนี้
อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แต่บางทีมันเก่าๆบางทีก็ถวายวัดไปมั่งไม่อยากให้มันผุพังคาบ้านแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะเหลือแล้ว
อืม ครับ อืม อ๋อฮะ
อันนี้หลวงพ่อนี่ ท่านเป็นคนที่เกิดที่วัดบ้านแคนั่นแหละ
ครับ
วัดบ้านแคแล้วก็ พอบวชอายุ28
เดี๋ยวลองฟังดู
ปีท่านถึงเรียนวิปัสสนา
ครับ
เรียนกับองค์แรกคือกับหลวงพ่อศรีวัดพระปาง
อืม
พอตอนที่ท่านเรียนนี่ท่านพักวัดหนองตะแก้วแล้วก็ท่านขยาย
ครับ
สระน้ำของวัดให้มันใหญ่ขึ้น
อืมฮึ
ลึกขึ้นแล้วท่านฝังหินไว้
ครับ
ปรากฏว่าใครจะไปลักปลาในสระมากินไม่ได้
ไม่ได้
เป็นขี้กาขี้เกิ้ลบางทีก็ไฟไหม้บ้าน ไฟไหม้บ้านเดี๋ยวนี้ก็ยังศักดิ์สิทธิ์อยู่
ครับ
ที่วัดหนองตะแก้วท่านปลูกต้นสมอไว้ต้นหนึ่งก็ พระที่ไปอยู่ไปเป็นดำรงตำแหน่งเจ้าวาดลูกศิษย์ท่านเอาไก่ไปนอนบนต้นสมอมันไม่ยอมนอน
ครับ
บางทีก็ ชาวบ้านเอาวัวควายไปผูก มันดิ้นทีเดียวนะเชือกขาดเลย เชือกขาดก็
อืม
ไป มันดิ้นทีเดียวเชือกขาดเลยก็วิ่งตามกันไปเป็นสิบสิบกิโล
ครับ
ก็ ท่านเรียนกับหลวงพ่อศรีก่อน
ครับ
แล้วก็ไปเรียนกับ จริงๆแล้วท่าน ตอนที่ท่านเป็นเณรท่านไปเรียนกับหลวงพ่อประคองคำเท่า
ครับ
แต่ไม่ได้อะไรมามากหรอกเพราะว่าท่านยังหนุ่ม
อ่า
เข้าใจว่าอย่างนั้น
ครับ
คงได้พวกตำรายาแล้วก็ตำรายันที่คัดลอกมา
อืม
ไปเรียนพร้อมกับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านปีเดียวกันแต่หลวงพ่อเอียมรณภาพก่อนปีหนึ่งหลวงพ่อเอียอายุ73มรณภาพท่าน74
อ๋อ อ่า อ๋อ ครับ
ก็นะ เรียน กับหลวงพ่อประคอง
ครับ
พร้อมกันตอนเป็นเณรแล้วก็ตอนหลัง28 ปีมาเรียนกับ หลวงพ่อ ศรีวัดพระปาง
อืม